พี่น้อง เด็กไทยงามๆวันเดียวให้มันแตก หมูกระทะน้ำสาวมนเด้อพี่น้อง
มาหมูกระทะทำเองกินเอง
รอมันเดือดก่อนพี่น้องพี่น้อง
มาพี่น้องเอ้ย จะได้เอาลวกเอา กุ้งเอาตัวใหญ่ มากินหมูกระทะ มีเท่าที่มี มีกุ้งมีหมึก เราไปกินอยู่ร้านกุ้งเขาบริหารรายปานนี้เด้อสิบอกหานอกจากบุฟเฟ่ บุฟเฟ่แล้วหัวล้านโลดทะเลเผา ได้ใกล้ๆคนนี้ได้เขาจะมาเปิดใหม่หัวละ289 บาท ทะเลเผา คนใดกินเก่งๆมาไปโลดคนกินบ่เก่งมันบ่คุ้ม กินหมูกระทะต้องกินเก่งๆ
ไฟเจ้าติดดี
มามีดไหมคอยดู ติดแล้วไฟนะ มาพี่น้อง
จะได้กินไปเลยพอตั้งให้ไปเลยแล้วรอมันเดือดมันออกกัน
สุกจะหน่อยก่อน
เออเอาเลย เอาพี่น้อง
มาค่ะมาพี่น้องเลย หมูกระทะข่อยตอนน้อยๆข่อยเห็ด เอ้ยมันเดินมัน ตอนน้อยๆหมูกระทะ ทำเองอร่อยเองเห็นว่าจังซี่ก็มีกุ้งมีหมึกอยู่ด้วยจ้าส่วน ตัวมันเริ่มมันลาบนะยังไม่สุกหรอก มีผักครบอยู่นะจ้าที่รักจ๋า มีผักกาดขาวด้วยผักกาดขาวก็มี ผักขมก็มี โหระพาก็มี มาม่าก็มีเลย ไม่ใช่ ลืมซื้อกิมจิ ที่เซเว่นมากิน ทำเองน้ำซุปก็ทำเองจ้า มาเด้อแม่เด้อแม่มอนเด้อมากินน้ำกันนางอ้น อ้นน้อยอ้นใหญ่ น้องข่อยกินผู้เดียวได้ โอ้ยพี่บ้ากินน้ำได้ มีอะไรก็กินคนเดียว
เจ้าเอิ้นข่อยนะ
เขาบ่ได้เอิ้นเจ้า เขาเอิ้น เอฟซีข่อย
ว่าเอิ้นข่อย
ฉันไม่ได้เรียกเจ้า ฉันจะมาปรุงแจ่ว แจ่วฉันก็มีหมากพริกนะ ฉันตำพริกเอง กระเทียมเอง มะนาว เปรี้ยว ผงชูรส ใส่ลงไปนัวๆ น้ำปลา น้ำตาล ผสมกับอันนี้ ก็ใส่นิดหน่อย คลุกเคล้าให้เข้ากัน น้ำจิ้ม คือเป็นนัว มาเลยพี่น้อง ว้าว กุ้งตัวใหญ่ กินยังกินคนเดียว อาหารแซ่บ บ่แซ่บก็แซ่บไปก่อน กินผู้เดียวก็แซ่บคือเก่า ถ้าบักแดงน้อยมันเป็นคนมันก็สิมานั่งกินนำข่อยเนาะพี่น้อง เฮ็ดหยังก็คือจังซี่แหละ กินผู้เดียว ยังไม่ได้ชิมน้ำซุปเลย มันเป็นรสชาติอะไร ชิมมันก่อน แซ่บเลย หมูนี่ไข่กว่าเนื้อ เนื้อมันหยาบ ถ้าเอามาย่างแบบนี้ แซ่บแซ่บ อร่อยอยู่นะท่านผู้ชม กุ้งก้อย น้ำจิ้มราดใส่ เส้นซะหน่อย ลืมซื้อเห็ด บางเทื่อหมูกระทะมันมีหลายอย่างหลายแนวแล้วมันก็ลืมเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวอันนี้ กินกับบ่เบิด ปลาหมึกสุกหรือยัง ผักก็มีหลายชนิด กุ้งกับตัวใหญ่นี่เฮ้ยคุณนะ แกะทำความสะอาดกัน ห่อนๆ ก็ยังให้ลูกคอยกินเด้กุ้งพี่น้องเอ้ย มานาเป็นยังคือบ่กิน สิซื้อให้นางกินคักๆ เฮ็ดพอดีกินมันก็ไปเฮ็ดหลายแล้ว ปลาหมึกสุกแล้ว เส้นก็สุกแล้ว กุ้ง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  ลวกอะไรกุ้ง ข้อยเห็นคลิปเขาเจ้ากินอิหยังเกาะอยู่ลาวเสฉวนเสฉวนบ่พี่น้องข้อยกินบ่เป็นได้ ข้อยบ่เคยกิน ข้อยเห็นอันวุ้นเส้นอิหยังเกาะเส้นดำๆ <laughs> บ่กล้ากิน มันแซ่บบ่พี่น้อง น้ำจิ้มมันน่ะเป็นตาแซ่บเนาะ เป็นตาเผ็ดดี แซ่บพี่น้องเอ้ย กินหมูกระทะน้ำพริกเผ็ดๆ หมูกระทะอยู่ลาวจะเป็นน้ำจิ้มถั่วดินนะแซ่บเลยพี่น้องเด้อ คะน้า น้องมันมากับพ่อนะกินแล้วเรียบร้อย
เนี่ย
ผักขมนี่บ่หอมคือผักขมน้อยเนาะ
มากินหอมคักหมดทีบแบบว่า
แซ่บปะ
เฮียย่อยเฮียยางไปต้นเลยพี่น้อง พี่แซ่บเนาะเฮียย่อยเฮียยางอยู่พี่น้อง ขนาดเปิดพัดลม <laughs> อากาศเอา ไปจำได้ว่าไปเอา น้ำเขียวขวดน้อยเขาง่อยอย่างนั้นหายเลย
ลิงน้อยขโมยไปกิน
นี่ก็ยังได้กดน้ำแข็งเลย
เจ้าเห็นมาปากมันสีเขียวๆ
โอ้ น้ำ ไปกับอะไรนุ่งเสีย มันก็จะมาขนมมันเจ้าตัวใหญ่
หมดเลย
เปิดเลย เจ้ากินอันนี้อ่อนๆแล้วเจ้าเมียแล้วเจ้าเข้าไปในห้องเราเลย คนละบรรยากาศเลย
ยังไง
โอ้ยออกมานี่คือว่าข่อยย่างเขาชวนเต่าเนี่ย ไปหาลูกข่อยวืบเลย กระดาษเจ้าไม่ใช่ แก้ว เอากินนี้ต้นสองต้นไปพี่น้องอยากนั่งกับพี่ล่าพี่น้องแล้วแบบ
แล้วก็
ไฟเฮาก็กล้าดีเพราะว่ามันอยู่ใกล้พัดลม มันมีพัดลมตลอดนั่นตลอด ยิ้มก็บอกแล้วบัด กุ้งเจ้ามันตะหวานดีเนาะมัน
สุดยอด
เออมัน
ตัวใหญ่ค่ะ
ตัวใหญ่
แซ่บเลย
ถ้าตัวใหญ่มันเฮ็ดสุกแบบนี้มันแซ่บ เนื้อมันจะเด้งๆนะ
อยากเดินให้มันค่ะ
เอาไปซื้อเขาจะเอากินอยู่ร้านมันบ่ได้โตแบบนี้ ยังไงทำอยู่ที่เลย
มันแพงก็เอามาเห็ดเอามันบ่คุ้ม
แม่น แต่ว่ากุ้งกุลาดำเด้อพี่น้องแม่นอยู่พี่น้องเห็นตามท้องตลาด แต่ว่าผู้ข่อยได้กินแบบมันเป็น มันอยู่บ่อพักน้ำมาเป็น2-3 ปีเนาะ แล้วนี่ เขาพอแล้วก็ไปเป่งน้ำออกเนาะเพื่อทายน้ำเอาน้ำของใหม่
ตัวสำแขนเนี่ย
โอ้ กุ้งกุลาดำตัวซ้ำแขนมาหน้าซ้ำแขนน้องม่วนก็มีแว่นเขาบอกโพด แบบมันอยู่จักปีบ่ แบบตัวเดียวนี่ มันเอาโพดดอก จักตัวโลกว่ารุ่นนั้นเนาะ
ตัวละโล
โอ้ยตัวละเป็นโลกเลยพี่น้อง
ตัวละ7 ขีด 8 ขีด
เออตัวละ7-8 ขีดเลยสองตัวโลกกลัวว่าสัตว์เนาะ
เดี๋ยวนี้บ่มีอย่างจะกินนี่
แม่น
มันจะฟื้นไพ่แล้ว
บัด ถ้าพอเราไปดูดน้ำเขาไม่เราเปล่งน้ำเก่าออกเนาะ มันก็เต้นตุ๊บตุ๊บตุ๊บหัวกับมันเสียบของมือนี่ ว่าไปโรงพยาบาลแล้วเนาะเลือกมันมาโอนแล้วมันแบบหัวมันนะ ดาวมันนั่นแล้วแต่ปูมันก็ยันได้ลูกไผ่ว่าได้กินเนี่ยม่อนเอานี่วันนี้ก็ว่าได้อันใดวิวซุยงุ้มเอา เออควายตึก งุ้มได้บ่หัวมันแหลมก็ได้ทั้งหมดเอามาแต่โตท้องโตป้าดเพิ่นกินอยู่นะ โตเดียวอิ่มนะพี่น้อง เออซ้ำกันครับอันกุ้งอันนั้นเลยเที่ยวไปซื้อพัทยาไปกุ้งยังเกาะตัวซ้ำนั่นแหละพี่น้อง อันซุ่มตัวละพันสองพันแม่กุ้งเนี่ยเอาตอนนั้นนะ กุ้งมังกรเนาะ
กุ้งมังกร
โอ้แซ่บเมื่อกุ้งมังกรนี่ก็ได้กุ้งมังกรก็แซ่บไปอีกแบบหนึ่งเอาโอเคไหมเนาะ เอาพี่น้องถ้ากิน
กุ้งลายเสือกับอันกุลาดำเดียวกันบ่
บ่อลายเสือมันก็ใหญ่คือกันแต่ลายเสือมันก็จะออกลายเสือไปซะเลย ก็ดำอีกอันหนึ่งครับ
พี่น้องฮ้อน ฮ้อนบ๊ายบาย